มีลูกค้าทักมาถามเยอะมากๆ ว่าผมบางดัดได้ไหม ผมเส้นเล็กดัดได้ไหม พอดีว่าเคสนี้เป็นผมที่ตรงกับลูกค้าทักเข้ามาก็เลยทำคลิปมาให้ดูนะคะ ก่อนที่จะลงงานในแต่ละเคสนะคะ ช่างจะขอเช็คสภาพผมของลูกค้าก่อนค่ะ ถ้าเช็คแล้วดัดได้ก็จะดัดให้นะคะ สภาพผมไม่ไหวช่างก็จะไม่ฝืนดัดให้นะ แต่ถ้าเช็คแล้วดัดไม่ได้ก็จะบอกให้ลูกค้ากลับไปบำรุงก่อน ลูกค้าบอกว่าใจของลูกค้าอยากตัดสั้นแบบคว้านหูไปเลย แต่เสียดายผมที่อุตส่าห์เลี้ยงยาวมาขนาดนี้ เลยขอทดลองมาดัดผมดูก่อน นั่งดูร้านดัดผมอยู่หลายร้านใน TikTok ตัดสินใจมาเลือกที่ร้านนี้เพราะเห็นผลงานของร้านแล้วลอนดัดดูแน่นดี และใกล้บ้านของลูกค้าที่สุด หลังจากดัดเสร็จแล้วลูกค้าเห็นลอนผม นั่งอมยิ้มแล้วบอกว่าลอนสวยดี ในทุกๆเคสช่างจะบอกเสมอสำหรับงานดัดเย็นนะคะ หลังจากที่ดัดเสร็จแล้วให้ใส่เซรั่มจับลอนหวีได้ตอนเปียกแห้งแล้วห้ามหวี ถ้าแห้งแล้วหวีลอนผมจะฟูกระจายค่ะ เคสนี้หลังจากที่ลูกค้าดัดไปลูกค้าได้ส่งรีวิวมาให้กับทางร้านแล้ว ลูกค้าบอกว่าไม่ใช่ถูกใจแค่ตัวลูกค้า ทุกคนในบ้านก็ถูกใจ เป็นทรงที่ดูแลได้แบบง่ายๆ ประหยัดเวลาในการเซ็ตผมได้เยอะเลย แค่ใส่เซรั่มจับลอนแล้วก็หวีหวีแล้วก็กำกำขยำขยำหลังจากนั้นก็ปล่อยแห้งเอง ช่างก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ทำแล้วลูกค้าถูกใจ สิ่งนี้คือกำลังใจของช่างค่ะ